เป็นหยังอันเพิ่นสั่งบ่ยอมรับสิวุ่นวายไปหลายเรื่อง
ย่านเพิ่นเครื่องคำอาย ฝ่ายหักซ้ายเพิ่นสิดา อายบ่มีปัญหา ในอุลาเป็นห่วงน้องดนนั้นแล้วจังบ่หนี
ผัวบอกมาแบบนี้ เมียก็เสียใจหลายขอถวายชีวิตคู่เคียงเยียงสอน
แม่นอีหลีบ่ล่ะ
อ่อนละซ้อนเป็นเมียอายหักผัวหลายขอกอดแน่
กอดกระโดดตัวหนาวกระดอเดี๋ยวนี้นะ
แม่นแม่ย่ารับบ่ได้ ลูกสะใภ้ สิคอยทน พี่ชายเอ๋ย เนาะเดาจะสินะ ให้เมียกอดจะเทียเนี่ยเป็นยาแห้งเดี๋ยวดีไหม
กอดกับกอดตัวน้องหนาวกระดอ
เห็นเขากอดกัน เห็นเขาจูบกัน ปวดหัวใจฉันปวดหัวใจฉันแทบจะแตกตาย
เอา
โอ้ย
มาแต่ใส่
อีอ่อนช้อน จะมึงเห็ดบาสีพัทเลิงเนาะเห็ดบานหัวจับหัวใจกูหักละมึงเนาะ
เอากับคนมีความรักเนาะก็จะของบ่เคยมีกับแบงค์ซีแล้ว
ไว้ปากเสีย
มีอยู่ติดผัว
มี69คน
โอ้ยมาหลายแท้เดี๋ยวนี้
ช้อน เอ็ดเราสละละ กันสูงมากันเด้อ ทั้งสองคนอ่ะ วิษณุมึงไปบอกแม่มึงเลยว่ามึงมากันกับอีอ่อนและช้อน
บอกพ่อกับแม่จะได้ครับเอ้ย
เอา
ผมยันพ่อกับแม่พักใส่นี้สันดอก อยากว่าได้เมียเป็นกระเทยไหมครับเอ้ย
ลาคนมากันก็ต้องบอกพ่อกับแม่ตัวเนาะ
ต้องบอกดอกไอ้
เอาอีชอน บอกเลยมันอย่างมึงสิตายถ้าบอกพ่อกับแม่มึงนั่นอีหวานมึงจัดการมาดู
เลี้ยงพ่อเจ้าหนีมึงก็ว่าบ่รู้เลี้ยง บักวิษณุบักบอบทางซีนมึง
โอ้ยมาทางแต่ย่ำได้เดี๋ยวนี้
มึงเสียกระเทยแล้วมึงเสียบ่รับผิดชอบตี
โอ้ย เป็นบอกล่ามกเนาะ
เออมึงสามารถหึมกระเทยแล้วมึงเสียบ่รับผิดชอบตี
ที่รับผิดชอบตัวกัน
เย่นี่จอบ ฟังสูเบากับอีบุญยิ่งเมื่อกี้นี่มึงย่านพ่อแม่รับบ่ได้ว่าลูกไผเป็นกระเทยกูสิบอกมึงเด้ออีราชอนเยี่ยนสาวชั้นนี่เป็นถึงนางงามนพมาศ ซ้ำผู้ยิ่งกะว่าได้แม่แง่นี่รับได้แน่นอนเสียเย่รถหลัง
ไม่แม่นอยู่ตีเอ้ย
แต่ว่าเย่บ่เสียสูปานใดดอกว่าสูฮักกันอีหลี
โอ้ยอยู่กับมาปฏิบัติจะบ่เสียเดี๋ยวนี้
ขันมันฮักกันมันบอกแล้ว
อีหลี
เอาสิซะไป
เอาจังได
สร้างความมั่นใจให้หมู่ใหญ่เนี่ย
เป็นไง
ขันสูฮักกันอีหลีอ่ะ สวนลิ้นให้ใหญ่เบิ่งจักบาทนะ
โอ้ย
อีห่า
หวนจังไหนนี่พี่น้องบักหลายนึงนี่
มาเป็นแนวไม่เห็นคนเมืองดอกเยี่ยว่าเป็นตัวหลาย
โอ้ย
จูบกันให้เบิ่งจักบาทได้เป็นจูบ จูบไหม จูบเลยเห็นไหม
จูบอีกแล้ว
เสียซอยกูได้สูจูบเลยจูบเลยจูบเลย
เขาว่าสิจูบกันกันมันสิเป็นอย่างนี้ก็ว่าได้อยากอายได้อยู่ภาษาจูบกันซื่อๆน่ะ
อยากอาย
อรชรอรชรอยากอายบ่
ไปสิจูบ
บ่อยากอายดอก หรือว่าเขามีกันอยู่สองคนแล้วเนาะอรชรเนาะ
เจ๊
ว้าย เจ๊ ลูกชายกูอีหลีตัวเนี่ย
เจ๊ลูกชายเจ๊จูบกันลิง
เออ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  เนี่ยใส่ป่า
เมียแม่ไม่อยากเหรอ
ของ
คุณวิษณุจูบกันกับลิงค่ะ
มึงตัวทั้งงั้นเดี๋ยวนี้
จูบกันจนว่าหูหนวกขึ้นมานี่ กูห้องแต่ว่ากูสิข้อแตก ปฏิโท ต้องไปให้กูอับอายขายขี้หน้าคักแท้
ไปสิ
บักพิชิต มึงเป็นไอ้แต่ยังมึงคือว่าเตือนนะ
ผู้ใดเป็นต้นทางให้เดี๋ยวนี้
มาหักแม่มึงบ่ บักวิษณุ มึงเห็นแบบนี้
เดี๋ยวนี้
สูหมายความว่าจังไหนฮะ มึงนิ่งเฮ็ดหยังมึงนิ่งเฮ็ดหยังบอกกับแม่ลูก ปฏิโท ในที่สุดกูกะหูลูกไส้ตัววิปริต ผู้ยิ่งมีบ่สนใจมาลักเอากระเทยซ้ำ ทำให้กูขายหน้า บักหมาบักซาตัว ผู้ฮอดไสอายฮอดหันนักมวยแท้มักกระเทย สัมพอละแหม่ สัมพอมึงกับมัน สนิทสนมกันเกินจริงมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ บักพวกอัปเป
ข่าวแม่มันตายว่าเถอะ
สูงแท้เลยเถอะ
เมียจ๋า นางได้ผิดไปแล้วย้อนความหักมันพาเป็น ให้แม่ยาเห็นใจนางอย่าได้แหน่แกล้งหาย
แม่ยาไปละเจ๊
หากลูกชายของเจ้าเอากันมากระโดดอยู่ ขอให้ยาได้รับรู้โตเจ้าอย่าไหนสร้างนางขอนมแม่ยา
มึงสร้างมากากูเอิญกูไม่ยาเหรอฮะ บักวิษณุ มึงไม่อยากสิบอกกับกู มึงไม่อยากสิแก่โตบ่
ให้ผมก็หมดแล้วชน แต่อยู่ร่วมกันซะแล้วครับแม่
บอกอยู่เดี๋ยวนี้มึงมักมันแม่นบ่
ผมมาก่อนแล้วชอนครับแม่
ลูกผู้ชายกับ
สอนมาสิฮะ
แม่ย่า อันนี้เป็นเงินที่ไปประกวดนางงามมาได้พร้อมกับเงินมงกุฎเพชรเอาเป็นค่าน้ำค่าไฟที่เคยอาศัยอยู่บ้านแม่ย่าเด้อจ้า
เงิน
อามันนี่เท่า
มงกุฎ
พอดีอะได้ใจค่าน้ำค่าไฟก็คือสิหลายแสนหลายหมื่นบาทที่ดอก
ไอ้พี่ละพลเอามาเนี่ย ภาษาเงินซ้ำนี่สิอ่อนซ้อนมันยังกระดอกกระเดียนะฮะ ผู้ใดล่ะกล้าให้มึง ผู้ใดกล้าให้มึงมงกุฎเนี่ยฮะ ผู้ใดให้มึง เอา มานี่ อีกกระเทย ภาษาเงินซ้ำนี่สิมาแลกกับศักดิ์ศรี ซึ่งกระเทยมันไม่หีจะเป็นกูใจให้
เตี้ยโท ว่ามันก็สุดแล้วจะบันหัน
อียิง
แม่นอย่างอีหวาน
อีห้าสีกซีนมึง
มันอย่าง
เขาด่าตุ๊กกูตุ๊กกูว่ามีหีมึงมีหีมึงงองหาปอดแหลมึงหยัง
โอ้ยกูลืมข้าวเนาะ
บักมังกร มึงนี่นะ บ่สำนึกจักเม็ด มือแรกที่มึงก้าวเข้ามาในเฮือนของกูมาอาศัยเฮือนของกู กินข้าวกินน้ำเฮือนของกู มึงสำนึกบ่ มึงมาเฮ็ดแบบนี้มึงคิดว่ากูสิอายคนบ่ แล้วกูนี่กูสิเอาหน้าไปไว้ไส
บอกมันไม่หวาน
โอ้ยอีห้าสีกซีนมึงเป็นดาคนมาเป็นยี่ปอบ มึงว่ามึงเสียวนาไปไว้ใส่วัตี คนเบิดบ้านเบิดเมียงเขาหูจักเบิด นามึงก็ตั้งข้ออยู่นี่เด้ยิบปอบทั้งเสียนเมือง
เจมันดาเจ
ผู้ใดล่ะเนี่ย
อีน้ำหวานกันแล้วกันละ
ผู้อื่นกูก็เห็นแต่งเป็นตะเบิงอยู่บัดมึงนั่นนะ สมเบิงมาแล้วค่ะจะอีปอบ
เอาเบิ่งมาแล้วมึงก็เบิ่งโดนๆตีอีห้าฉีกใส่มึง
มึงมาเถียงกูนะกูสิตอบมึงนะ
เฮ้ย ตบกูแม่กับมึงขึ้นมากูเป็นกองซะล่ะตึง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 ตะลึงตะลึงตะลึงตึงตึงตบกูนี่ตบหี
เขา ไปหาเถียงเขาเจ้ากันก็สู่เขาหรอกเขาเก่งกระดอกกระเดียเนี่ย
กูก็สูงคักแค่ฮะ บักวิษณุ บักมังกร
เยอะละชอน
บักมังกร
บักมังกรอละชอน
อ้าวอาราชัน
บักมังหัว
ลงสุดจะของละเจ
สูแพ้กูแล้วกูสิบอกสูไว้ให้นะว่าสำหรับกูรับไม่ได้หรอกลูกไผ่สิมาเป็นกระเทยแบบนี้กูสิบอกมึงให้บักมังกร กูนี่ละบ่ได้ลูกสะใภ้อับปี
โอ้ยอีห่านี่มันเสียงมาสู่มาล่ำสู่บัดนี้เอา
ซุ่มกระเทยนี่ยังดีคิดจังใดจังเอาตอน
ที่จะไปเบิ่งหมอลำเถอะตัว
บักมังกรมึงแปลงร่างเป็นผู้หญิงกูละนาย
แมลงกายพัน
ตายแล้วเกิดกะยาพอแนวนี้กูบ่เอา
ไล่มันหนีเราเจ๊
แล้วกูสิบอกมึงนะ ไปเก็บเอาเสื้อผ้าอย่ามาอยู่ให้กูเห็น ขีดเส้นตายกันเลยอีกกระเทยผีบ้า
ไม่อยากจะนะขอร้อง
บังเอิญจะว่า
ไม่อยากจะนะขอร้อง อย่าคำนี้ที่ไล
อย่ามาจับกูเสนียด
คงทำใจบ่ได้เสียใจอายบวกกันเด้นอ
นี่ คนโต
นางบ่สัว พ่อสิได้แดงสัน ทำตั้งแต่ความดีอย่าสิมีอคติต่อกระเทยดอกปานนั้น
ผมเอากันมาโดนแล้ว โปรดสงสารลูกบ้างแน่
วางสั้นคุณวิษณุ
มันสมควร
ขอรับผิดกับพ่อแม่ ลูกหักเขา ลืมบ่ได้
ก็แต่เลี้ยตัวแทบันนี้
กะเทยนั้น ก็แม่นโค
ดอกเดียวในปากเข้าใจครับ
น
แค่นั้นก็เป็นคนปะนะ คนแมว
บีบน้ำตาเจ้าบังลูกเขา มึงบีบน้ำตาไปลูกตอนมึง
พ่อแม่ ถึงอรชรจะเป็นกระเทย แต่เขาคนนี้ก็เป็นคนดี
ซึ่ง
เขายอมเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
อันแต่เรียกตอน
เพื่อสิได้เงินมาเลี้ยงครอบครัว
แต่เรียกตอนเลยเจ้
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องของเขา เป็นอย่างพ่อกับแม่ คือบ่ยอมรับกระเทยแล้วครับแม่ แม่คือบ่ยอมรับอรชรนะครับแม่
กูบ่รัก มันสิเป็นคนดีมาจากไสกะสัง ตั้งแต่มันเป็นกระเทยนี่กะซัวพอแห้งแล้ว สร้างมาให้เห็นครอบครัวกูเป็นแบบนี้แท้ฮะ ผู้ใดห้องว่าหัน
บ้าทีกับพ่อ อีกับมันติดอีกับมันเฮ้ย มึงสมาชีที่สำลูกไส้ต้ม
ลูกกูแม่
มึงสิห้ามฟ้าห้ามฝนห้ามพกสี่กัน มึงห้ามได้ยึดเต้ ลูกมึงมักหมา มึงก็ต้องมันเอาหมา แต่มึงก็อยากได้ผัว คันมึงแน่กินลูกก็ไม่เยอะ มึงป๋าหัวเลย ป๋าเลยแกป๋าป๋าป๋าเลยแก
อ๋อป๋ากูก็สิป๋านี่ละ
เดี๋ยว ปลาแม่มึงถึงสิบกองนี่แหละพากันจะปลาซะนี่
เธอ
ว้ายเมื่อเอาปลาที่สองหวังบ่
คอยสูน มึงไปหยังหาอีบุญยิ่ง มึงสิมาเป็นเดือดเป็นห้อนมาแทนมึงเป็นหยัง มึงกินเขาเฮือนกู สิแตกเขาเฮือนกู แต่มึงพาลูกกูเฮ็ดไปทั่วทิศทั่วแดนอีเฒ่าหยับยาง
อีเท่าไหนก็กู อีหา อีหาหน้าใหญ่น้ำน้อย
อีหนาใหญ่น้ำน้อย
อีห่าอีหน้าน้อยหมอยดอก
จากคนน้อยจะได้หมวยกู
อีปอบมึงเอ้ยเฒ่าซื่อๆเฒ่าบ่มีสมอง
ไม่หยังกูถามว่าจากความสิตายติ
นั่นละมึงนั่นละ บักอิสนุ จังไดแม่ก็บ่ให้มึงเอากับเขา มึงสิบีบน้ำตาปานใดก็สร้างแม่บ่ให้มึงเอา
บ่แม่ ผมจะอยู่กับอรชรครับแม่
วิษณุ ลูก กันลูกคิดผิดลูกก็คิดใหม่นะลูกแม่ให้อภัยลูกเสมอลูกมาผู้ใดแม่สิไปแต่งให้เบิดลูกเนาะลูกเนาะอย่าเอากับกระเทยกับแม่อายคนเนาะลูกเนาะ น้องวิษณุเนาะลูก
ผมจะอยู่กับเมียผมครับแม่
โอ๊ย
เมียพ่อ
ปาติโตบักวิษณุ ตั้งแต่น้อยเท่าไงมึงบ่เคยเถียงแม่ บ่เคยขัดใจแม่มึงมาหัวแพ้มึงมาหัวแพ้
ลากออกจากกันเลยเจ
จงอาง
หา
จับคนวิษณุออกไป
ได้ค่ะ
ดึงมันออกไป เอาออกไปจากโลกกู
ปล่อย
ไป
อรชร
เอาออกไป
อรชร
ไปลูกกู บักมันก่อน มึงมาต้องมาบีบน้ำตาอยู่นี่ เฝ้าไปเก็บเอาสิ่งเอาของของมึงหนีไปจากเฮือนของกู ไป ผู้ชายกับผู้ชายมันสิเอากันได้จังไดกูถามสูแน่
เว้ย ปึกรอบสองเลยอีปอบนี่กระได จะเป็นมึงมาหูคักเนาะ ผู้ชายกับผู้ชายเอากันท่าไหนมึงถามผัวมึงอะเปียง
เป็นหยังกูต้องถามผัวกู
ถามมันเบิ้ง
คือว่าใจสันเจมันมี
กูสิว่า จะเป็นชุบปึกซ้ำสากครั้งเราชุบตระกูลปึกคักซะ กูสิว่าเอาหนึ่งให้มึงฟังเด้อ
อีหยัง
มึงหัวว่าเป็นหยังผัวมึงก็มากล้าเถียงกู
กูบ่ฮู้
บางสองมือวันนั้นมาสีหูขี่กู
เสีย มันเป็นอีหลีตีเขาว่า
ฮะ
เขาว่ามือหันจะไปสีหัวขี่มันอีหลีตี
อีปอบตะกูบ่มากูเขาว่าเฮ็ดดอก
แสดงว่าจะเมาจะกระเด็น
อ้าว กูจะคิดกับมึงซื้อกับผัวดิเฮ้ยมันมาพูดมาพูดนะฮะ
กระเทยเลือดกันแล้วกันล่ะ
มึงเปล่าไปเก็บกับเสื้อของมึงหนีจากเรื่องของกูนะตัวพังไปให้หมด กูอายคนกันเลย
เมียจ๋าเมียจ๋า
พิษณุมึงมาพูดเนี่ยมึงมาพูดออกมา มึงบอกออกมันบ่เฮ้ย
เฮ้ยเมียกูเป็นหมาบ่ละ
อีกระเทยออกมาดิมึงออกมาจากพวกกู อีกระเทยอีกระเทย
ป้าที่โท คำมึงก็ว่ากระเทย สองคำมึงว่ากระเทย มันดักหัวแม่มึงติ อีห่า อีกระบอนทิพย์ อีขี่ขาอีเหี้ยตันตาย
เท้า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  แต่มันมาข่อยทีกันเต้ข่อยก็มาเกลียดตัวว่ามันมาให้แล้ว คันนี้เด้อเท่า
มีพอ
มันมาเจ้าเฮียนตันตายพระเดา
พอ
หยัง
จะบ่สีแม่จะเทียติพอ
สีแม่มึงตีโค้งไม่กูว่าแข็ง
มึงยังไปทั่วที่ทั่วเดียวก็แม่น